เอาละผมก็ซื้อท่านนะครับผมเนี่ยผู้รายการลากาบอยอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีดูของเล่นในไลน์ก็อตซิลล่าอีกเช่นเคยนะครับผมแต่เป็นในอีกซีรีส์หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเปิดประเดิมซีรีส์ใหม่เลยนะครับแล้วก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมยังไม่เคยรีวิวนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมได้โพสต์ spoil ไปในแถบชุมชนใช่ไหมครับก็มีน้องหลายคนที่ทายถูกนะครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นตัวอะไรนั่นก็คือเจ้า ไอ้ แตนแตน นี่ครับ นี่คือเจ้า Revoltech Baragon นะครับผมง่ายๆก็คือเป็นเอ่อไม่ใช่ของแบรนด์ใดของอะไรนะเป็นของงาน Revoltech นะครับตัวนี้นะ นะซึ่งก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่าไงดีก็หลังจากที่เราไม่ได้รีวิวของเล่นมานานนะครับผมก็จะเป็นรีวิวพวกงานกาชาปองงานเล็กๆใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้คือได้มาสักทีนะครับสำหรับงานใหญ่ๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับตัวนี้ก็โอเคไม่พูดอะไรมากนะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นงานของ Revoltech นะครับผมก็ไม่ใช่แบรนด์ใดไม่ใช่ H Monster Art นะครับเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ทำพวก Action Figure มาเหมือนกันนะครับก็จะมีเป็นพวกบาราก้อนเอ่อมอสตราไกแกนแล้วก็มีเป็นแองกิลัสอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวในเฉพาะยุคโชวะอย่างเดียวนะครับผมก็ตัวนี้ก็คือเป็นเจ้าบาราก้อนนะครับจากยุคโชวะหรือเป็นตัวที่ปรากฏตัวในหนังเรื่องเอ่อแฟรงเกิ้้นสไตล์ ปะทะ บาราก้อนนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเลยนะครับสำหรับเจ้าตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูที่หน้ากล่องกันก่อนปึ๊บ หน้ากล่องนะครับก็จะเขียนว่าเอ่อภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ออกนะครับแล้วก็เออมันก็จะเขียนว่าไซไฟเนี่ยไซไฟรีโวเทคน่าจะเป็นซีรีส์ของมันนะครับเป็นซีรีส์ไซไฟอะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นซีรีส์ศูนย์ศูนย์สี่นะครับผมนะ เราบอกว่า sculpted by Matsumura Shibu อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะครับผมก็จะเป็นคนออกแบบอะไรอย่างนี้แหละมั้งนะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นตัวงานตรงนี้นะครับผมเป็นลักษณะตรงนี้นิดนึงแล้วก็ข้างบนนี่จะเป็นตรงนี้ก็เขียนไว้อย่างนี้เลยนะครับก็คือเป็นงานของ Revoltech นะครับง่ายๆนะแล้วก็ข้างๆนี้ ประมาณนี้อ่ะฝั่งนี้จะมีเป็นรูปบาราก้อนข้างหน้านะครับแล้วก็ข้างหลัง นี่ ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นเอ่อโชว์ให้เห็นนะครับว่าตัวงานของบาราก้อนมันมีอะไรบ้างนะครับก็ จากเห็นจากที่เห็นก็คือมีประมาณนี้นะแล้วก็เอ่อที่จริงอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์มีเขาเรียกอะไรไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิเป็นอุปกรณ์ part เสริมแถมมาให้เยอะมากในกล่องนะครับก็จะก็จะมีเป็นม้าเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือของแถมเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัวงานก็คือเป็น action figure แหละเนาะก็ดูแล้วเป็นตัวหนึ่งที่เด่นใช้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็มาในแนวเดียวกับเนก้านะครับก็คือสามารถเปิดอย่างนี้ได้ นี่เห็นไหมครับผมมันก็จะบอกนะครับว่าโอ้ย เอ่อตรงนี้จะเห็นตัวงานนะครับมาพร้อมกับเอ่อพลาสติกใสๆหุ้มไว้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวงานอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างนี้นะครับของแถมมาให้นะครับเป็นอุปกรณ์ตกแต่งมาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อมูลของทางแฟรงเกนสไตน์ปะทะบาราก้อนนะครับผมก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่านไม่ออกนะครับผมก็อ่ะนี่ตรงนี้นะครับก็คืออ่ะตรงนี้จะมีเป็นเหรียญอะไรด้วยให้สักอย่างด้วยไม่แน่ใจนะครับยังไงผมไปแกะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้างาน Revoltech Baragon ตัวนี้นะครับผมเป็นของทางค่าย Revoltech ซึ่งพูดไปแล้วพูดทำไมก็ไม่รู้นะซึ่งก็ที่จริงก็มันเป็นงานของญี่ปุ่นเลยนะถ้าไงเดี๋ยวเราก็ไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเจ้างาน Revoltech Baragon นะครับไปกัน อ่าโอเคผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Revoltech Baragon นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยตามที่ผมบอกไปนะครับส่วนมากจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะอ่านไม่ออกนะครับผมเป็นตัวงานอยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วก็จะเขียนว่า Sci-Fi Revoltech นะครับซีรีส์ โน ศูนย์ศูนย์สี่ นะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ข้างกล่องฝั่งนี้นะเดี๋ยวดูชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับข้างหลังนี่ก็บอกรายละเอียดต่างๆของเจ้าบาราก้อนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นส่วนมากเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ข้างๆฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนข้างบน ก็ประมาณนี้แล้วก็ข้างล่างนี่ลืมให้ดูข้างล่างเมื่อกี้นี่ ข้างล่างจะมีเป็นตราของก็อตซิลล่าสีทองนี้เหมือนกับงานก็อตซิลล่าตัวอื่นๆนะครับผมงานจากในซีรีส์ก็อตซิลล่าตัวอื่นๆก็คือเป็นอย่างนี้อันนี้จะเป็นงานของปี สองพันสิบ นะครับผมก็โอ้โห กี่ปีแล้วแล้วเนี่ยนะก็นานมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมเห็นแวบๆนะครับตรงนี้มันเขียนว่า for sale only in Japan นะครับแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าทำไมมาอยู่ที่ประเทศไทยได้นะครับสำหรับเจ้างาน Revoltech ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่แต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงนี้หน่อยนะเห็นไหมมันจะเป็นอะไรไม่รู้ติดเอาไว้ข้างหลังอย่างนี้นะครับผมก็โอเคไม่พูดมากเดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับก็ มาปุ๊บ ตัวนี้นะครับผมก็ที่รู้จักกันดีก็คือเป็นบาราก้อนใช่ไหมเป็นตัวละครตัวหนึ่งในซีรีส์ก็อตซิลล่าเป็นตัวละครที่เป็นสัตว์ประหลาดจากทางโตโฮนะปรากฏตัวในตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า ก็คือเรื่องเอ่อ แฟรงเกนสไตน์ปะทะบาราก้อนนะครับผมรวมไปถึงเอ่อผมมานิดนึงในเรื่อง Destroy All Monster ใน หนึ่งเก้าหกแปด แล้วก็ที่โผล่มาเอ่อโผล่มามีบทบาทสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็น Godzilla จี เอ็ม เค นะครับสำหรับเจ้าบาราก้อนเนาะก็นี่นะครับตัวงานก็จะมาในกล่องพลาสติกใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยนะแล้วเออที่สำคัญนะที่จริงเดี๋ยวเดี๋ยวลืม นี่เดี๋ยวให้ดูอะไรก่อนในกล่องเฮ้ยนี่ไม่มีเออนี่นี่ออกให้หมดลืมยังออกไม่หมด นี่ผมบอกเลยครับผมว่างาน Revoltech นะสุดจัด ก็คือสุดจัดเรื่องอะไรนี่ดูครับผมของแถมไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับมีมีเป็น ใบ คู่มือนะครับผมอะไรไม่รู้นะครับนี่ไงที่ผมบอกไปว่าในซีรีส์นี้มันมีในซีรีส์นี้มันยังมีอีกหลายตัวใช่ไหมครับก็จะมีไหมเป็นกายออสใช่ไหมเป็นกาเมราก็มีนะเป็นไดมาจินเป็นบาราก้อนมอสตรานะครับผมโห เยอะนะครับผมเนี่ยเห็นไหม มีอีกหลายตัวเลยในซีรีส์ของมันอะเนี่ยมีไกแกนด้วยนี่แต่ว่าในนี้มันไม่มีบอกว่ามีบาราก้อนมีไกแกนมีเอ่อแองกิรัสด้วยนะครับผมมีเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็นี่อ่ะนี่ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อแผ่น เขาเรียกว่าแผ่นอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเท่มากเลยผมชอบมากเลยดูดิ นี่แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ อ่านี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเท่เหมือนกันก็เขาแถมมาให้นะครับอันนี้นี่เป็นแบทแมนสุดจัดนี่แล้วก็จะมีเป็นใบเอ่อภาษาญี่ปุ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ใบอะไรเหมือนกันนะเป็นใบน่าจะเป็นใบโบชัวของอะไรสักอย่างอะผมไม่มั่นใจนะเนี่ย เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็ของแถมเยอะนะครับผมเยอะกว่าบางค่ายอีกนะครับผมไม่ต้องพูดกันดีกว่านะก็นี่เห็นไหมของแถมก็เยอะกว่านะส่วนราคาก็น่าจะถูกกว่าด้วยนะครับสำหรับเจ้างานอย่างเงี้ยอ่ะก็นี่ครับผมในกล่องไม่มีประมาณนี้มาให้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับอ่ะไปดูทีละอย่างกันเลย วาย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  ปั๊บอ่ะ เรามาดูอย่างแรกกันดีกว่าอย่างแรกก็คือจะเป็นต้นไม้นะครับต้นสนเหมือนในหนังที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะในในหนังอะในหนังที่แฟรงเกนสไตน์ปะทะบาราก้อนเลยคือตัวนี้ที่ผมบอกก็คือเป็นตัวที่มาจากภาคแฟรงเกิ้้นสไตล์ ปะทะ บาราก้อนนะครับตัวนี้นะเป็นต้นไม้ปั๊บ อ่าแล้วก็จะมีเป็นนี่ที่สำคัญมีม้าครับผมใครเคยดูบ้างในหนังมันจะมีม้านะครับผมไม่รู้โดนบาราก้อนกินหรือบาราก้อนเหยียบนะครับผมจำไม่ได้แล้วนี่ นี่ประมาณนี้เลยนี่คือเจ้าม้านะครับผมนะ แล้วก็มีฐานของสำหรับเจ้าม้ามาอย่างนี้แล้วก็ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับปุ๊บ ระวังนะเดี๋ยวหักอ่ะ นี่ อ่าเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักแล้วก็จะมีนี้อันนี้ก็สวยนะครับผมโดดเด่นไปไม่ใช่เล่นเลยตัวนี้ก็คือเป็นบ้านนะครับผม ดู วู้ สวยจัดอะผมบอกเลยบ้านเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เออเท่อะมีประตูด้วยนะมีหน้าต่างมีอะไรไม่รู้นะครับตรงนี้นะสวยดีแล้วก็เอ่อจะมีเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้คือเป็นกล่อง เอ่ออะไรไม่รู้นะครับผมกล่องใส่พวกนี้แหละมั้งแล้วก็จะมีเป็นอันนี้จะเป็นเอ่อเป็นเหมือนเหรียญนะครับผมเขียนว่าสิบเอ่อ สิบ Revoltech Point นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไว้ทำอะไรนะครับตรงนี้เห็นกันไหม อ่ะนี่นะแล้วก็จะมีเป็นอ่าตรงนี้เป็น plate นะครับผม plate ของมันน่าจะเขียนว่าบาราก้อนนะผมอ่านไม่ออกเนาะ โอเค โอเคประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูตัวงานดีกว่าแล้วก็นี่นะครับที่สำคัญคือเจ้าบาราก้อนอยู่ตรงนี้นี่เองออกมาเลย ปั๊บ วุบโอ้ยมาในห่อในพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ ปั๊บ อ่านี่ ปั๊บตั้งก่อนแล้วก็ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ อ่ะเราดูกันที่ตัวงานบาราก้อนดีกว่านี่ตัวนี้นะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรเป็น action figure นะครับผมถ้าผมพูดแบบตรงๆก็คือเป็น action figure นั่นแหละนะเหมือนกับงานอื่นทั่วๆไปนะครับผมมาเป็นตัวอย่างนี้แล้วก็มาพร้อมกับหางนะครับสามารถเสียบใส่ไปได้เลยนะครับผมอย่างนี้ ปั๊บอ่านี่เป็นตัวแล้วเห็นไหมคิดว่าคิดว่าผมคิดว่านะครับตัวนี้เป็นตัวที่เล็กมากนะครับสำหรับเจ้าบาราก้อนตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของบาราก้อนก็คืออะไรนี่เห็นตรงนี้เขามันไหม นี่ตรงนี้จะเป็นสีเขาสีเหลืองๆนี่คือจุดเด่นของมันแล้วก็จะเป็นที่หูนะครับผมหู นี่หูก็คือสามารถทำอย่างนี้แล้วก็พับเข้ามาฟึบ ฟึบนี่ มันสามารถปิดตาได้หรือเปล่าวะอันนี้ปิดไม่ได้แฮะ นี่โอ้โหน่ารักเลยอ่ะโคตรน่ารักอ่ะแล้วก็สามารถอ้าปาก อ่า ก็เท่ไปอีกแบบนะครับผมสำหรับเจ้าบาราก้อนเนี่ยดูดิอืม ใช้ได้เลยนะเนี่ยหัวเอาลงหัวลงเอออย่างนี้ก็เท่นะแล้วก็อย่างที่บอกตรงนี้เป็นงาน action figure ใช่ไหมครับสามารถขยับได้ทุกส่วนนะครับแต่ว่ายกเว้นตรงส่วนตัวเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบตันๆมาแล้วนะครับหัวก็สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับผมขาซ้ายขาขวาก็ขยับไปไหนก็ได้นะครับผมนี่แต่ว่าสังเกตดีนะข้อต่อมันจะเป็นแบบไม่เหมือน Ancient Monster Art นะครับจะเป็นอย่างนี้ฟังเสียงดูนะ ได้ยินไหมมันจะเป็นดังแกะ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 กับทุกคน คือมันดังแกะแกะแกะเป็นข้อต่อแบบพิเศษอะไรสักอย่างมั้งไม่รู้มันจะดังแกะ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 นะครับผมไม่รู้ว่า อ่ามันจะคือยังไงนะแต่ว่าบางบาง บางเอ่อข้อต่อมันก็ปกตินะครับผมไม่มีเสียงนะแล้วก็สามารถจัดท่าแบบยืนอ่า อย่างนี้ เออยืนแบบนี้หรือว่าจะจัดท่าแบบเออเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกท่าแบบ เอ่อคลานอะคลานก็น่าจะได้นะ ปึ๊บ คลานได้เปล่าวะ คลานก็น่าจะได้นะแต่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูท่าคลานมันอยู่ยังไง อ๋อถ้าคลานมันต้องแบบไปข้างหลังนี้นิดนึงเหรอ เนี่ยอันนี้ข้างหลังนี้มาข้างหลังนิดนึงเห็นไหมมันจะดังแกะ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 อ่ะอ่ะแล้วก็อันนี้ไปข้างหน้าอย่างงี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมท่าคลานมันอ่ะเออเนี่ยท่าคลานมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยก็เท่ดีนะครับผมสำหรับเจ้างานบาราก้อนตัวนี้นะเออ แล้วก็ถ้าเราผมว่านะถ้าเราเอาเอ่อฉากมาตั้งโชว์อย่างนี้ผมก็ก็สวยนะนี่ดูเห็นไหม ปั๊บปั๊บปั๊บนะแต่ว่าผมชอบผมอยากให้มันท่ายืนมากกว่า ก็ดัดแปลงไปเอ้ยดัดไปนะดัดแปลงอะไรอาปากนิดนึง ปั๊บ ปั๊บ นี่ นี่อย่างนี้เท่ทุกคนเท่เลยอย่างนี้ เป็นไงเออเท่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูตัวงานใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวงานนะก็จะมาในรูปแบบที่เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น พี วี ซี พลาสติกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เชิงพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นแบบเอ่อมันตันๆแข็งๆเหมือนกันแล้วเป็นข้อต่ออย่างนี้นะตัวงานเขาเรียกว่าอะไรตัวนี้จะเป็นเหมือนยางๆนะครับผมสามารถดัดได้ตรงหางนี้นะครับผมนะดัดไม่ได้หรอกแต่ว่ามันจะอย่างเงี้ยดึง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 อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวงานของบาราก้อนดูโอ้ยไม่โฟกัสอีก นี่ดูการลงสีดูการลงสีนะครับ แล้วก็เออเขาเรียกอะไร texture ของมันนะครับผมจะเห็นได้ว่า โอ้โหลงสีมาได้ดีเหลือเกิน ดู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 หน้ามัน นี่เอาสิ Revoltech ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมสวยเหมือนกันนั่นเนี่ย เออ ก็ถ้า เอ เอช Monster Art ทำออกมาก็อาจจะสู้ได้ แต่ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะทำออกมาหรือเปล่านะครับ อ่า ก็นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ใครที่อยากได้ก็ลองหาซื้อดูนะครับผมลองหาซื้อตามกลุ่มซื้อขายหรือไม่ก็เป็นเอ่อพวกเว็บต่างประเทศนะครับผมนะเว็บแบบพวกของเล่นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ราคาอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อไม่เกิน สองพัน บาท ผมว่างาน Revoltech นะครับผมเพราะเป็นงานงานหนึ่งที่ราคาไม่ไม่ค่อนข้างที่จะไม่แพงนะครับแต่ว่าถามว่าหายากไหมผมถือว่าหายากในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้างาน Revoltech แบบนี้นะครับผมก็โอเคสำหรับทีนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า เอ่อบาราก้อนตัวนี้ของ Revoltech นะครับผมของแถมอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้นะครับของแถมเยอะมากไปหมดนะครับผมก็ดีแล้วคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวนี้ผมก็ให้ประมาณสัก แปดแต้มเลยนะครับผมติดที่ว่าตรงนี้มันขยับได้ไม่เยอะเท่าไหร่ตรงตัวมันนะครับแล้วก็ห่างนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าบาราก้อนนะครับผม Revoltech นั่นเองเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย